สิ่งที่ได้เห็นจากเกมนี้ครับพี่เจก่อนที่จะจากกันไป แล้วก็ติดตามได้นะนัดต่อไปผมว่าสิงคโปร์เองเขาก็มั่นใจเหมือนกัน เพราะว่าเขาชนะมา2นัด
ใช่ใช่
ไปเยือนมาก็ไม่ใช่งานง่ายเพราะเห็นจากนัดนี้แล้ว
โอ้สนุกเลยนะครับเกมคู่นี้คือตัดกันเลยว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มโปรแกรมของเรานี่มันลงตัวมากซึ่งวันนี้ถือเราโชคดีมากนะต้อม
อืม อืม ครับ
แบบที่เราเอาชนะได้เป็นเกมที่เราเล่นไม่ดีนะครับเล่นไม่ดีถึงขนาดที่ใช้คำว่าอึดอัดได้เลยคือมองไม่เห็นทางว่าจะยิงแบบได้เพิ่มมากขึ้นกว่าลูกหนึ่งได้ยังไงหลังจากที่เราได้ประตูขึ้นนำ ก็มองว่าฟุตบอลมันมีวันที่เล่นไม่ดีแล้วชนะซึ่งโอกาสเป็นของเรา
อืม ครับ
นะครับก็ดีใจกับน้องๆทุกคนด้วยเพราะว่า เด็กใหม่ค่อนข้างเยอะเราก็เห็นว่าการเปลี่ยนตัวในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันชัดเลยว่า
อืม ครับ
แสดงให้เห็นว่าบางคนยังผ่านจุดที่เล่นแล้วกดดันไม่ได้นะครับก็เป็นเวทีที่มันต้องปรับไปไม่ใช่ว่าคนนี้ไม่ได้แล้วจะไม่ได้โอกาสต่อนะผมว่าโค้ชเขาเป็นคนประเมินไม่ใช่เราหรอกแต่ผมว่าเขาคงเห็นแล้วว่าใครที่จะเหมาะกับเวทีนี้เล่นได้ไม่ได้เดี๋ยวสิ่งตัวจริงมันก็จะกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืมอืม อืมต้องปรับยังไงบ้างครับในชุด
ตอนนี้หนักมากนะที่บอกว่าปรับยังไงเนี่ยบอกเลยว่า
อืม
มันแค่เหลือช้อยไม่เท่าไหร่แล้วตรงกลางก็คือคุณต้องเลือกแล้วว่าคุณจะใช้เวเดเชอร์กับวรชิต เอาไปช่วยเล่นระหว่างพีรดลกับอัครพงศ์ที่เราคุยกันแล้วแคมป์ก็บอกเหมือนกันว่าตอนนี้มันชนตำแหน่งนี้อยู่
อืม
พอมันชนตำแหน่งเนี้ยมันเป็นงานที่ลำบากมากๆเพราะว่าคุณบอกว่าเฮ้ยต้องเอาสุภโชคมาต้องเอาเอกนิษฐ์มาต้องเอาเบนเดวิสมาแล้วคุณบอกได้เมื่อไหร่ว่าเขาหายเจ็บตอนไหนอะ
อืม
แล้วหายเจ็บกลับมาสภาพร่างกายเขาจะเต็มร้อยพอที่จะเล่นเกมแบบนี้หรือเปล่านี่ขนาดมาเลเซีย ไม่ถึงขนาดเตะหนักน่าเกลียดมากนะมีไอตอนท้ายครึ่งแรกที่ถีบใส่ข้างหลังแล้วไม่โดน VAR เช็คอะที่เหลือเขาก็เล่นแบบ
ครับ
ผมว่าเขาเข้าบอลตามจังหวะเกมทุกอันเลย
อืม ยาวนะ
โอ้ตอนนี้ถ้าเราเก็บสิงคโปร์ไม่ได้ที่ต้อมบอกเนี่ย20เนี่ย เราเจอกัมพูชาโอ้โหอะไรมันก็ไม่แน่นอน
กดดันอีกไหมพี่
คือมันกดดันอยู่แล้วเพราะเล่นในบ้านนัดแรกมันไม่จบสวยไงมันชนะแบบหืดจับอะนะครับก็เป็นสิ่งที่น้องๆน่าจะต้องแบบไปแบกตรงนั้นต่อ
อืม ครับ
ถ้าเกมกับสิงคโปร์ไม่ดีแล้วก็เวลาในการแก้ไขอีฉีไม่มีแล้วนะเพราะว่าพรุ่งนี้วันนี้10เท่าไหร่นะ
ครับ 14ครับ
14พรุ่งนี้15เดินทาง
ครับ
15เดินทางก็
17 เตะ
17เตะ15เดินทางพักวันหนึ่งใช่ไหม
อืม
ก็ต้องเป็น recovery
อืม
16ซ้อม official training คุณไม่ได้แก้เกมอะไรนะ
Official Training ครับ
คุณแค่ต้องใส่แล้วก็อธิบายให้น้องๆติดตามแล้ว17เตะกลับมาเหมือนเดิม18เดินทาง
ครับ
19 20แข่งแล้วนะครับเนี่ยปัญหามันเกิดตรงนี้ละว่า 3-4 วันที่ผ่านมาจากเกมแรก เราไม่ได้ใช้เวลาตรงนั้นแล้วทำออกมาได้ดีพอซึ่งผมเชื่อว่าโค้ชเต็มที่แต่พอสะท้อนมาจากแผนการเล่นตรงนี้ อีชีจะปรับกองกลางแน่นอนเพราะถ้าไม่ปรับเนี่ย ผมไม่ได้มองเห็นความได้เปรียบเลยว่าคุณจะเล่นด้วยชุดเดิมแล้วจะเอาชนะสิงคโปร์ยังไง อาจจะต้องมีการปรับตรงกลางเป็นพิเศษ
ปีนี้พิเศษไทยรัฐเอาใจแฟนบอลทั่วประเทศ เพิ่ม 2 ช่องทางออนไลน์ เฉพาะคู่ทีมชาติไทย ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไทยรัฐทีวี YouTube ไทยรัฐทีวี Original เว็บไซต์ thairath.co.th/tv/live และแอป My ไทยรัฐ ส่วนคู่อื่นที่ไม่ใช่ทีมชาติไทยลงทำการแข่งขัน รับชมได้ทางเว็บไซต์ Thairath Sport Facebook และ YouTube Thairath Sport
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ